ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องต้มยำทำครัวนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ผัดถั่วงอกหมูสับกับเต้าหู้นะคะ ค่ะ เราก็จะเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ เริ่มต้นเราก็จะใส่กระเทียม ตามด้วยน้ำมันพืช แล้วเราก็จะ ติดแก๊สเลยนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะเจียวกระเทียมให้หอม ค่ะ พอกระเทียมหอมแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไป เราจะหรี่ไฟนิดนึงนะคะ เพื่อให้หมูสับเรา แยกออกจากกัน ค่ะ เราจะผัดหมูจนสุกนะคะ ค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่เต้าหู้ลงไปผัดอีกเลยนะคะ พอเต้าหู้ผัดเข้าที่แล้วเราก็ใส่เกลือค่ะ 2 หยิบมือนะคะ ค่ะ เราจะผัดให้รสชาติ มันกลมกล่อมเข้าเครื่องเข้าเนื้อกับหมูและเต้าหู้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ น้ำมันหอยลงไปนะคะ น้ำมันหอยเราใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะผัดต่อนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกไทยป่นนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วงอกแล้วผัดกันเลยนะคะ ค่ะ เราผัดถั่วงอกเราใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ สังเกตดูความสลดของสีถั่วงอกนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มใส่ตัวพริกแดงกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกแดงหั่นซอยนะคะ แล้วเราก็ผัดอีกสักครู่ จากนั้นเราก็จะได้ ผัดถั่วงอก หมูสับกับเต้าหู้ พร้อมลงจานเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดถั่วงอกเต้าหู้หมูสับ พร้อมรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวต้มก็ได้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผัดถั่วงอกหมูสับเต้าหู้นะคะ น่าทานไหมคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางต้มยำทำครัวด้วยนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ